ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ
ดูสิบเอ็ดคนแรกของทาง บีจี ปทุมยูไนเต็ดกันก่อนนะครับสามห้าสองนะครับ ส่วนคู่กองหน้านะครับเซคเยฟแล้วก็อิกซานฟันดี้ มีพิธิวัฒน์สุขจิตทำโอ้โหลงเล่นราชบุรีอย่างต่อเนื่องนะครับฤดูกาลนี้ก็เริ่มที่จะกลับมาเข้าที่เข้าทางนะครับสิบสองนัดสามประตูเดี๋ยวดูครับมีส่วนสำคัญกับราชบุรีพอสมควร
เอาแล้วเกมเริ่มบีจีเปิดมาเอ็นจีว่าตอกสดมาแล้วอัดตรงนี้โอ้ยชนคานครับโอ้โห ดีตรงนี้แล้วได้ขวาของจักรวาล
จังหวะนี้แม้ว่าจะเลยไปแล้วนะครับแต่ว่าหูกลายเป็นมาตั้งให้กับจักรพันธ์ลูกนี้น่าได้มากๆเลยนะครับ สมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้วนะครับจังหวะเป็นใจให้แต่ว่า สูงไปนิดนึงครับยังได้เตะมุมนะครับ
เฟดดี้หักข้อกลับมาให้พิธีวัฒน์เล่นให้เฟดดี้เข้าซ้ายเฟดดี้เปิดเข้ามาป้องหนึ่งศูนย์เลยครับอีกอร์เซเกเยฟครับโอ้โห โจมตีด้านข้างอยู่สักพักนะครับแล้วก็ขึ้นนำจนได้ครับ
ประตูที่สี่ของทางสกิ เนี่ยครับเล่นจังหวะอาจจะไม่ทันระวังด้วยครับเพราะว่าเล่นสั้นมาแล้วไหลคืนมาครับอเลสแล้วเปิดมาตรงนั้นเนี่ยโอ้โหเปิดมาแม่นมากๆครับ แม้แม้ว่าตรงนั้นจะมีโจนาธานอยู่นะครับแต่ว่าอเลสเนี่ยอยู่ข้างหน้าครับ แล้ว อีกตัวหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะถอยมานะครับแต่ว่าก็ ไม่
เอาไหนสวยครับตรงนี้เลาะมาเอาถึงครับถึงแล้วเลือกเอียงยิงโอ้โหยังติดทางแคลิสครับ ให้ช่องนี้ของเตกีตวัดยิงโอ้โหวันสองสายของเกียรติศักดิ์ก็ยังติดเซฟของกิติพงศ์อีกครับ
โอ้ super save เลยครับนี่ โอ้ปิดทางราชบุรีเนี่ยสองจังหวะ ยิงออกมาปิดมุมไวนะครับแล้วก็ซ้ำอีกทีก็ยังติด
ปึ้งปังปึ้งปังแต่ว่าฟุตบอลก็ ของในค่อนข้างเหนียวแล้วเฟดดี้ซัดไก่ครับเข้าซ้ายตรงนี้เอาสวยครับ แล้วตรงนี้โอกาสลุ้นของราชบุรีครับเกียรติศักดิ์เข้าซ้ายเกียรติศักดิ์แต่ต้องเปิดขวามุดไปเสาไกลบอมตรงนี้ชนคานครับแล้วเข้าทางอีกทีหนึ่งชาร์จไม่ได้ครับโอ้โห จังหวะสำคัญของ
เทียมอุดมครับดูให้ขวามาแล้วลูกนี้โอ้โหพุ่งมาโหม่งครับสิทธิโชคแล้วจังหวะสองของจักรพันธ์โอ้ติด ติดทางชินภัทรนะครับ ให้ขวาเนี่ยดีมากๆแล้วนะครับแล้วก็พยายามที่จะจบด้วยการใช้ศีรษะโหม่งแล้วกระดอนมาเจอคานบนเด้งออกมาเนี่ยตามมาซ้ำจักรพันธ์แต่ต้องชมเลยก็คือทาง ชินภัทรลีออก
เฟดดี้หาจังหวะ มีเรียกบอลหน่อยครับสันติภาพเล็งแล้วได้จังหวะเปิดมาเสาสองได้ป้องโอ้ไปเลยครับสองศูนย์ครับได้จากด้านข้างแล้วครับเป็นอิกซานฟานดี้
โอ้โหประตูแรกของอิกซานฟานดี้ในไทยลีก ซีซั่นนี้นะครับแล้วนี่คือการลงเล่นไทยลีกเป็นสิบเอ็ดคนแรก เกมมาถึงทางอิกซานครับดูครับลูกนี้จังหวะเปิดแล้วเล็งโอ้โหเปิดดีด้วยครับลูกนี้ เปิดแบบโค้งมาเข้าหัวทางอิกซานเลยครับ เนี่ยครับแล้วจ่อๆแบบนี้ก็ หมดสิทธิ์ครับทางกำพล จังหวะบอลลอยมานี่ครับกะจังหวะดีด้วยครับ บ่งให้เข้ากรอบแค่นั้นเลยครับแล้วเทไปสุดท้ายเนี่ยเฉียบขาดกว่า
แล้วก็จบครึ่งแรกครับ
ก็เป็นทาง บีจี ปทุมครับที่ขึ้นนำอยู่สองประตูต่อ
กลับมาดูช่วงครึ่งหลังกันต่อนะครับ เกมคู่ระหว่าง บีจี ปทุมที่ออกนำราชบุรีไป สองศูนย์ ครับเยฟมีธีรศิลป์ครับเก็บตกธีรศิลป์หาจังหวะเลือกปั่นมาก็ติดทางพัชชุนฮองแล้วเข้ามือกำพลหนึ่งทำชิงกับสารัตครับผ่านมาได้สารัตเลาะเข้าในต่อถึงธีรศิลป์แล้วหวดเลยครับโอ้โห ตรงนี้บอลมัน
น่าได้มากๆครับจังหวะนี้กฎของทางธีรศิลป์เนี่ย ขาดแค่ทิศทางให้ตรงกรอบเท่านั้นนะครับ เข้ากรอบเนี่ยไม่น่าจะทันแล้วครับกำพล
เอาแล้วครับแทงแบบนี้หลุดกับดักไตลำหน้ามาเมดี้เตกีจี้เข้ามาแล้วยังติดบล็อกก่อนทางกิติพงศ์ครับคือมันไม่มีตัวพุ่งไปเสาไกลด้วยครับเอาละครับย้อนมา จักรพันธ์ครับเปิดเข้าไปโอ้โหได้โถมตัวมงด้วยแต่ว่า เสาไกลตรงนั้นของพระ
แล้วก็ จังหวะที่เขาได้มงเนี่ยเหมือนจะ กะจังหวะพลาดไปด้วยนะครับจังหวะที่เทขึ้นมา
รอจังหวะตัดเข้าในไหลมาซ้ายชาววัดลองปั้นดูก็ตรงนี้ไม่ได้หนีมือกำพลเท่าไหร่ครับ
เป็นผู้เล่นที่ครองบอลได้ดีนะครับเฟรดดี้ อัลวาเรสดูจังหวะ ได้ลุ้นประตูที่สามนะครับของทางบีจีชาววัด พยายาม
ภาพยัดให้จังหวะแรกมาเฟดดี้ถึง แล้วให้ช่องนี้ของธีรศิลป์ยกไปก็โอ้โห มา หักเสาไปครับลูกสามไม่
ว่าจะเหมือนจะให้ลึกไปนะครับมาดูน้ำหนักมานี่ครับปล่อยบอลแล้วอู่ไม่ลึกเลยครับแบบนี้น้ำหนักพอดิบพอดีให้มาของทางไดโนอเวสนะครับแต่ว่าขาดเพียงแค่ประตูเท่านั้นนะครับ โอ้โหมัน
ชมครับ เปิดมาเสาไกลครับบงชงพัชชุนฮองแล้วตวัดยิงไปที่ตะกี้อีกทีหนึ่งของไฟอีกเอาเราไปติดผู้เดียวกันเองครับ เพียงจะเกี่ยวบอลลงเกี่ยวได้ครับตวัดยิงอ้าวไล่มาครับหนึ่งต่อสองครับโอ้ประตูนี้ครับโดยกรวิทย์ทัศสายครับยิงทีมเก่า
ประตูแรกของกรวิทยศาสตร์ จังหวะพลิกยิงเนี่ยยอดเยี่ยมนะครับดูครับจังหวะ ยิงมาตรงนี้พยายามจะฟ้องว่าแฮนด์บอลนะครับ ทางเชลกีแล้วดูครับกรวิทย์เกี่ยวลงมาหนึ่ง สอง สามแล้วพลิกยิงโอ้โห ล้มไม่ทันครับกิติพงศ์ดูครับเกี่ยวมาสอง สามจังหวะที่สามพลิกยิงครับกิติพงศ์ก็พยายามจะทิ้งตัวเซฟแล้วนะครับ แต่ว่าลูกยิงมาจวนตัวแล้วก็ทิ้งตัว รับแบบนี้ผู้รักษาประตูก็ไม่ทันนะครับ ต้องชมทักษะนะครับ สัญชาตญาณ
เพียววินเร่งจังหวะให้จริงไอเดียดีนะแต่ว่ายัดไม่ตรงเอาไปเสียบอลครับเคลิชแล้วได้สิริโชคตวัดมาหวดของกรวิทย์โอ้โหบอลโดนไม่เต็มเท้าเองครับ
ไปเล่นยากครับลูกนี้โอ้โห เคลิชแล้วดูครับให้มาย้อนไปแต่ว่าจังหวะจบเนี่ย ราชบุรีก็ยังเจอโปรแกรมหนักต่อนะครับบุกไปเยือนเมืองทองนะครับวันเสาร์หน้า
แล้วผู้สินก็เป่านกหวีดจบเกมครับ
ถือว่าเป็นทาง บีจี ปทุมนะครับที่เอาชนะราชบุรีได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ได้ประตู
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ